สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Rennyexpress นะครับหมู่สี่ตำบลโคกเดือนะครับอำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมไปชมภาพบรรยากาศหน้าร้านค้ากันเลยนะครับผมร้านคุณพี่คันหนึ่งนะครับนี่นะครับ ป้าย Rennyexpress นะครับ หน้าร้านค้าก็นะครับมีทั้งนะครับ สะดวก ซื้อนะครับสะดวกส่งสะดวกจ่ายที่ตู้ Rennyexpress นะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศ ป้ายนะครับ Rennyexpress นี่ครับมีโปรโมชั่นด้วยนะครับ นี่ครับภายในร้านนะครับผมตอนนี้ก็ สามารถขายสินค้าได้แล้วสวัสดีครับคุณพี่คนหนึ่ง สวัสดีครับนี่ครับนี่ลูกสาวด้วยนะครับมาดูแลกิจการกับคุณแม่นะครับ <laughs> นี่ครับคุณพี่คนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะครับ นี่ครับสินค้าภายในร้าน โซนเครื่องครัวของใช้นะครับเยอะแยะมากมายเลย นี่ครับตู้ทำป๊อปคอร์นนะครับก็ทำผลิตป๊อปคอร์นนะครับ นะครับรอให้บริการลูกค้า นี่นะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ครับขนม ตู้ทำน้ำแข็งนะครับด้านในก็มีนะครับ ครับเราไปดูด้านตู้แช่กันบ้างนะครับ นี่ครับก็มีสต็อกนะครับพวกเครื่องดื่มนะครับด้านนอกด้วย นะครับ มาม่านะครับ เต็มกันเลยนะครับ น้ำเป็นแพ็คเราก็มีนะครับข้าวสารด้านนี้เป็นข้าวสาร นี่ครับ น้ำตาลทรายนะครับ กาแฟแบบชงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในร้าน เรามาดู นะครับพวกโซน ผู้หญิง มีของใช้น้ำยาทำความสะอาดครับผมผงซักฟอกนะครับ เต็มร้านเลยนะครับ นี่ครับ แป้งสบู่ยาสระผมแชมพูนะครับ ครับ และนี่นะครับร้าน ตำบลไพศาลีนครสวรรค์พร้อมให้บริการนะครับ ลูกค้าบริเวณใกล้เคียงแล้วนะครับผม Rennyexpress ครับ